สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่บ้านแม่คำใสนะคะ ตอนนี้จะพามาดูอะไร
ตัดแล้วก็เอาเชือกหย่อนลงมาแล้วก็หัก
ที่บ้านแม่คำใสนะคะประหลาดมากนะคะ โอ้โหลำไยดกมาก ๆเลยนะคะ ทุกคนลำไยบ้านแม่คำใสลูกโตมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ
นี่มันลูกใหญ่ๆเลยนี่
นี่ลำไยนะคะ
โอ้ยลูกใหญ่มาก
ดกเต็มต้นเลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
แล้วก็อ้วนด้วย
อ้วนด้วยแม่บอกเนื้อเยอะด้วยไหมแม่
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เยอะ
ว้าวลำ
ลำไยทำไมเยอะ
ใหญ่ โอ้โห ลูกใหญ่จริง โอ้โหปอด
นี่
นี่นะคะ
เชือกนะที่จะหย่อนลงมานะ
นี่นะคะโอ้ย
บันไดก็มี
ลำไย อันนี้มีมดแดงไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
โอ้
มดแดงไม่มี
ดูแล้วลักษณะนี้ไม่มี เพราะว่าใบไม่มีไอ้นั่น
ไม่มีมดแดงโอ้ลูกใหญ่จริงๆ
พวงใบขาวๆที่เป็นช่อๆที่รวมๆกัน
นะคะ ลูกใหญ่มากเลย
นี่นะคะ สวนลำไยแม่คำใสนะคะ
แต่เราดูอย่างนี้เหมือนก็ไม่ค่อยมีนะ
ใครจะเป็นคนปีนคะนี่
แต่เราดู
ใช่
เออ ถ้าเราขึ้นไปแล้วเราจะมองเห็นเลย
ถามก่อนว่าใครจะเป็นคนปีน
เอาก็เสือสิ
นี่นะคะ
เสือเหรอ
นักปีนระดับ
โอ้
นี่นะคะ
แชมป์มาแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่าเสือเสือพาไปจะเป็นคนปีนอ่า
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้
นี่ค่ะ มันมีไม้อยู่
ถ่ายไว้เลย
เขาจะไลฟ์สดแม่
มันมีไม้อยู่ มันมีไม้ไม้เก็บอยู่
มันไม่ได้หรอกไม้นี้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
มาเก็บลำไย
เออ เพราะว่ามันช้าไง
ทำไม
ป้า
อืม
มันจะได้ทีละอัน
คำใส
แล้วก็เรามองไม่เห็นด้วย ขึ้นไปแหละไอ้เหี่ยวมันบอกว่า แม่
มันมองไม่เห็นเหรอ
ขึ้นไปแล้วเห็นเลยว่า ตัวไหนมันดกมันไม่ดก
อืม
ขึ้นไปแล้วมองดูน่ะนะ
เอาไม่มีใครไลฟ์เราปีนต้นลำไยเหรอ
อืม
ไหลไหล
คนถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
นี่ไง เดี๋ยวเราก็จะขึ้นแล้วให้ได้สี่นาทีก่อนอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นแป๊บหนึ่ง
นี่เห็นไหมมันมองไม่ค่อยเห็นนี่
เอ้า จะรอทำไม โอ้
อันนี้น่ะ
เออ
เราก็เลย มันได้น้อยไง อันนั้นได้เป็น เป็นกิ่งไง ตัดลงมาเลยแล้วก็หย่อนลงมาหย่อนลงมา
โอ้ยเอาอันนี้ดีกว่าสาวโทรศัพท์ด้วย
โอ้โห
โอ้โหสวยมาก
นี่ค่ะ อ่า เก็บสดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เก็บสดๆเลยนะคะ โอ้โหมาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้วหนึ่งพวง
มาแล้วหนึ่งพวง
พวงแรกมาแล้ว
โอ้โห
ดึง ดึงดึง
ดึงเลยสมอน
สมรชาแนลดึงออกมา อ้าว สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับ
ชิม
อืม
ชมช่องยูทูบเสือพาไป
ดูสิ
โอ
นะ
ถ้าถ้ามัน้ถ้ามันนานเข้า
อืม
พบกับไลฟ์สดช่วงที่สองของวัน
มันดูดคืนแนะนำหวาน
อืมอืม
ที่ 27 นะวันนี้นะฮะวันอังคารนะครับ
ลูกใหญ่มาก
มาเก็บลำไยกันนะฮะ
ลูกใหญ่มากนะคะ
ที่บ้านป้าคำใสนะวิวหลักล้านนะหลักหลักล้านยังไงผมพาไปดูวิว
เนี่ยค่ะ เก็บกินบนต้นเลยเสร็จสดสดสด
วิวหลักล้านบ้านแม่คำใส นี่เพราะว่าเสาหลักล้านอยู่ตรงนี้นะคะ
ใจนะ
เสาหลักล้านอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็เลยเป็นวิวหลักล้านนะคะ
อืม กิน กินอย่างเงี้ย อร่อยมากเลยค่ะ FC
ไปดูไปมามาละกอครอบครัวน่ะ ขนาดมันหักนะนั่น มันเพิ่งเกิดนะนั่น ไปดูนี่อืมเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปก่อน
ฮะ
เดี๋ยวไปดูมะละกอครอบครัวก่อนนะคะ
มะละกอครอบครัวนี้ก็คือ
อ่ามะละกอมีมีมะละกอครอบครัวด้วยนะคะ
เออ
นี่มะละกอ
ต้นมัน
ดูดูมะละกอครอบครัวนะคะต้นมันหักมันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วมันเหลือ
หมากใหญ่แล้วก็มันจนหัก เออมันหักไง
เหลือลูกนี่เห็นไหม
อ๋อต้นมันหักเหรอ
ต้นมันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วมันงอกขึ้นมาใหม่
หักเพราะว่ามะละกอครอบครัวนี่ ขนาดมันขึ้นเล็กๆนะนี่
อันนี้มันงอกมาใหม่นะคะ
ลูกมันเท่านี่
อ๋อ
ลูกมันห้ากิโลไง
ปาด
เราไป
ป๊าบ
หักแล้วเห็นไหมต้นมันแทงออกมาข้างต้น
ต้นมันหักแล้วมันก็ขึ้นใหม่
โอ้
ต้นมันหักแล้วมันขึ้นมาใหม่นะคะ
นี่มาดูนี่ขขนาดหนึ่งอาทิตย์ว่า
อืม
ฮะ
ห้าวันนี่ลูกเท่านี้
อืม
ก็รีบปิดไปตามเลย เพราะว่ามะมะละกอ
นี่นะคะมะละกอครอบครัวของแม่
อ่าเจ้าของ
ครอบครัว
คำใสค่ะ
เจ้าของอะเปิดกล้องถ่ายด้วย ไม่ใช่พูดเปล่าเปล่าเปล่า
อืม
จ้าเดี๋ยวนะคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะมะละกอครอบครัวของ
ลูกใหญ่มากเลยนั่นน่ะ
ป้าคำใส
อันนี้ขนาดต้นหักแล้วนะ
นี่นะคะ วิวร้านอันวิวหัวใจนมสาวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
แต่วิวสวยจริงๆ